สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนิวเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงที่สี่แล้วนะคะ ชั่วโมงที่สี่นี้ก็จะเป็นของกลุ่ม B ที่ได้ดูนะคะ เพราะว่ากลุ่ม A เนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนแล้วเป็นวันแรกก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นั่นเองนะคะ แต่กลุ่ม B เนี่ยจะได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดูที่บ้านนะคะ ก็มาเจอกับคุณครูนิวนะคะ ในรายวิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อในเรื่องของดนตรีและเพลงพื้นบ้านค่ะ ชั่วโมงที่สี่นี้ก็จะเป็นดนตรีและเพลงพื้นบ้านภาคใต้ค่ะ ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้นะคะ จะไม่เหมือนภาคอื่นๆนะคะ โดยมากเนี่ยผู้เล่นนะคะมักจะเป็นผู้ชาย เพราะเป็นดนตรีที่เล่นประกอบพิธีกรรม โดยเฉพาะชาวมุสลิม เครื่องดนตรีที่ใช้ส่วนมากจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีและเป่า เช่น กลองชาตรี ปี่ ฆ้องคู่เป็นต้นค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ วงดนตรีนะคะค่ะ ต่อไปเป็นเพลงพื้นบ้านภาคใต้นะคะ เพลงพื้นบ้านภาคใต้ แม้ว่าจะมีน้อยนะคะกว่าภาคอื่นๆ แต่ก็ยังคงรักษารูปแบบแล้วก็การละเล่นของพื้นบ้านของภาคใต้ไว้ได้มากนะคะ โดยจะเล่นกันตามเทศกาลต่างๆ บทเพลงที่ใช้ขับร้องก็มีดังต่อไปนี้ เช่น เพลงบอก เพลงนา เพลงฮูลู เพลงร้องเรือ หรือเพลงชาน้องนั่นเองค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ เพลงบอกและเพลงฮูลูค่ะ เพลงบอกเป็นเพลงที่นิยมมากที่สุดและเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ใช้ในการร้องบอกข่าวสาร ในปัจจุบันเพลงบอกนำมาใช้บอกบุญ บอกโฆษณาสินค้า ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่นนั่นเอง
จบ เราเป็นมรดกโลกของโลก เป็นมรดก นี่นับว่าถูกแล้วแน่นอน ของเจ้านครศรี ก็นับว่านับว่าถูก แล้วก็รบวงเว รบเป็นอา โอรบวงเวนก็รบเป็นอา แล้วก็นักพระธาตุเจดีย์ โอก็นักพระธาตุ แล้วก็จำนวนมีแล้วความยาว
เพลงฮูลูเป็นเพลงคล้ายๆกับเพลงลำตัด โดยขับร้องเป็นภาษาท้องถิ่น คือภาษามาลายู
Turun bermaram serta
Berbahu sambah sambah berhajat hajat berhasane tayangan.
Satu rumpun bersatu kata, duka hati berpadulah jiwa. Hati katamu setia memangku, empat pula sudah bersama Ria di meriah kesubuh satu muda, mari sama kasih sayang, moga hidupkan bahagia, walau ya.
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ดนตรีและเพลงพื้นบ้านภาคใต้ สนุกกันไหมเอ่ย สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็ได้เรียนครบทั้งหมด สี่ ภาคแล้วนะคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้ของเรานะคะ ในสัปดาห์หน้าจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องอะไร เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Tayangan.